นะ ต้องเหม็นด้วยเหรอไม่ต้องเหม็นก็ได้ ขอเชิญพบกับเสื้อใหม่พระราชา
ฮ่องเต้เสด็จแล้ว
โอ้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 ตามสบายไม่ต้องมาพิธี เออ เออ เออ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  เออไหน วันนี้มีเรื่องอะไร
วันนี้มีขอให้เซ็นเบิกค่านั่นนี่โน่นมีดีไซเนอร์มีเซ็นรัฐประหารมีเซ็นร้านอาเจกอาแปะและรับตังจากเจ้าสัวขอรับ
โอ้ยไม่รู้เรื่อง
อภิมหาอภิรักษ์มนตรีที่ปรึกษาสภาน้ำตกดาดฟ้าสิบเจ็ดชั้นหรือเรียกสั้นๆว่าสวเชิญเข้าเฝ้า
โอ้ยเร็วหน่อยเวลาเนี่ยมีน้อยต้องไปสอย <laughs> อย่างอื่น เอามีไรรีบรีบพูดไม่งั้น
อุ้ย รีบพยาค่ะ รีบเซ็นรับรองให้หม่อมฉันได้อยู่ในสภาไปชั่วกาลปาวสาน เพื่อจะได้ยกมือสนับสนุนท่านกงกง ให้เป็นกงกงไปชั่วฟ้าดินสลาย
ทำไมมือสั่นหรือว่าคิดมิดีมิร้ายกับข้า
โชหาฟังข้าน้อย ตัวท่านสวนั้นนอกจากจะเป็นสมาชิกสภาสูงยังเป็นผู้สูงวัยป่วยไข้ด้วยพาร์กินสันบ้างไขมันอุดตันบ้างโรคหัวใจบ้างสมองเสื่อมไปตามวัยบ้าง ล้วนแล้วเป็นเรื่องธรรมดาของสังขาร แต่ครั้นจะพักผ่อนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอยู่บ้านให้สมกับที่ทำงานมาทั้งชีวิตก็ทำไม่ได้
ทำไม
เพราะเบี้ยคนชรามันไม่พอยาไส้
อ้าวแล้วเงินมันหายไปไหนหมด
มันไปอยู่ที่
ที่ ชอบด้วยเหตุผลงั้นท่านสวจึงต้องเป็นสว
ถูกต้องแล้วโชฮาโปรดแต่งตั้งท่านสวให้เป็นสวสืบต่อไปชั่วกัลปาวสานเพื่อให้ท่านสวได้มีเงินใช้อย่างพอเพียงเดือนละหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบบาท
จังสั้น อ่ะ มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลืมเลย กำลังฝันถึงเลขเด่น
เก้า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 เจ็ด
เจี้ย พลาดไปหกตัวเอง
ฮ่องเต้อนุมัติคำขอเจ้าแล้ว
โอ้เป็นพระกรุณาเป็นพระกรุณาเป็นพระกรุณา
ต่อไป ประชาชนขอเข้าเฝ้า
ใครนะ
ประชาชนพยัคฆา
ไม่รู้จัก
ประชาชนที่แปลว่าราษฎร
ไม่เคยได้ยิน
ประชาชนที่แปลว่าเอ่อคนส่วนใหญ่ของแผ่นดินนี้
มีด้วยเหรอ
ประชาชนที่เสียภาษีนะพยัคฆา
โอ้ย นึกไม่ออกจริงๆ
Do you hear the people sing ไหมพะยะค่ะ
โอ้ยไม่เอาไม่โอ
งั้นคิวต่อไป มิสซิสพินอคคิโอดีไซเนอร์ส่วนพระองค์เชิญเข้ามาได้
ถวายบังคมฝ่าบาท
จมูกนี้เจ้าได้ แต่ได้มา
ช่วยนางงามแชร์ไลฟ์ค่ะ จึงได้
ทำชอบสิ่งใดหรือโกหกอะไรไว้วานบอก
เป็นดีไซเนอร์แบรนด์ดังไซจึงได้เข้าเฝ้า
อย่างไรอย่างไรมิสซิสพีนอคคีโอ เสื้อผ้าของข้ามันเป็นจังใด สวยงามอย่างไร ขอเบิ่งหน่อยเด้
อันฉลองพระองค์ที่ทรงสั่งทำนั้นเนี่ยคือหม่อมฉันได้นำผ้าที่ทอด้วยหมู่มักนารีผล แล้วก็ตัดเย็บด้วยช่างผู้ทรงคุณธรรมบวชเจ็ดวันเจ็ดคืนเจ็ดคาบมหาสมุทรผ่านการปลุกเสกด้วยหมอทุกหมอที่ขอเก็บนามเป็นความลับ ปรากฏต่อหน้าพระองค์แล้ว
ฮะยังจมูกยาวเอาอะไรมาพูด
เฉพาะผู้มีบุญญาบารมีเท่านั้นจึงจะมองเห็น หรือว่า หรือหรือว่ากงกงไม่มีบุญญาบารมีนั้น <laughs> ตายแล้วโชฮานเอาใครมาเป็นที่ปรึกษามั้งคะ
โอ้ สวยงามจริง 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 ยิ่งกว่าผ้าไหม ผ้ามัดหมี่ ผ้าย้อมสี ผ้าย้อมแมวใดๆที่ข้าเคยเห็น เป็นบุญตาเหลือเกินที่ได้เห็นฉลองพระองค์ในชุดนี้
ฮ่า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  มีสีสอนเอ้ย มีสีพี่น้องขี้โอ ชุดของท่านหรูหราดูดีมีชาติตระกูล เหมาะกับข้าจริงๆ
ดีใจที่พระองค์โปรด
เห็นแล้วโชหา งามแต่งามว่า งามปะล่ำปะเหลือสนองพระองค์ชุดนี้ทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน
ลองสวมไหมเพคะ
ได้เบย
โอ้
สวมแล้วเป็นไงบ้าง
สุดปัง
เป็นบุญตาแท้ๆที่ได้เห็น
เชิญเสด็จพระยาค่ะขบวนแห่พร้อมไป
และก็ขอร่วมสนับสนุนนะครับกิจกรรมของ บี โฟร์